สรุปสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ดาราดังของจีนออกมาประกาศจุดยืนยุติสัญญากับแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Nike Puma Adidas Uniqlo Tommy Hilfiger และ New Balance ค่ะสาเหตุที่เหล่าดารานะคะออกมาประกาศจุดยืนเรื่องนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากการที่แบรนด์ H&M ออกมาประกาศยกเลิกที่จะใช้ฝ้ายจากซินเจียงค่ะทาง H&M นะคะให้เหตุผลว่าทางซินเจียงเนี่ยบังคับกดขี่แรงงานแล้วก็เลือกปฏิบัติทางศาสนากับชาวอุยกูร์นะคะ จึงทำให้ต้องยกเลิกการใช้ฝ้ายจากซินเจียงค่ะ และหลังจากนั้นนะคะหลายๆแบรนด์เลยที่เป็นแบรนด์ดังต่างๆนะคะ ก็เลือกที่จะยกเลิกสัญญากับซินเจียง เนื่องจากว่าไม่สนับสนุนการกดขี่แรงงานของชาวอุยกูร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้างล่าสุดนะคะก็ได้มีแถลงการจากแบรนด์ต่างๆ แล้วเกี่ยวกับการยกเลิกการใช้ฝ้ายจากซินเจียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nike Puma Adidas Uniqlo Tommy Hilfiger และก็ New Balance ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เลยส่งผลให้ดารานักแสดงชั้นนำของประเทศจีนนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศยุติการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์นั้นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์นะคะ มีดาราและนักแสดงท่านไหนที่ออกมายกเลิกสัญญากันบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากแบรนด์ Adidas กันก่อนนะคะ แบรนด์ Adidas ก็จะมีเผิงอวี่เยี่ยน หยางมี่ ตี่รี่เล่อปา เติ้งหลุน แจ็คสัน หวัง หลิวอี้เฟย เฉินอี้ซวิ่น และจ้าวลู่ซือนะคะ กลุ่มดารานักแสดงเหล่านี้นะคะ ได้ออกมาประกาศยุติสัญญากับทางแบรนด์ Adidas ค่ะสำหรับแบรนด์ Nike นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 คนด้วยกันนั่นก็คือหวังอี้ป๋อและก็ถานซงอวิ้นค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสรุปดราม่านะคะ ที่หวังอี้ป๋อออกมาประกาศยุติการเป็น Official Partner ของแบรนด์ Nike นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนแบรนด์ถัดมานะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Uniqlo นั่นเอง แบรนด์ Uniqlo นะคะ ได้มีการยุติสัญญากับทางดารานักแสดงของจีน 3 คนด้วยกัน นั่นก็คือนีนี่ จิงปอหลัน แล้วก็หวังหยวนค่ะ แบรนด์ถัดมาก็คือแบรนด์ Puma นะคะ ได้มีการยุติพรีเซนเตอร์ถึง 5 คนด้วยกันค่ะ ซึ่ง 5 คนนี้นะคะก็จะมีหลี่เซียน หลิวห้าวหราน หยางหยาง กูลี่นาจา และสุยกวางฮั่นค่ะ ซึ่ง 5 คนนี้นะคะก็ได้ออกมายุติการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Puma นั่นเองค่ะ และแบรนด์ถัดไปนะคะก็คือ H&M ที่เป็นแบรนด์แรกที่ออกมาประกาศยุติการใช้ฝ้ายจากซินเจียงนะคะ แบรนด์นี้ก็ได้มีพรีเซนเตอร์จีนถึง 2 คน และ 2 คนนี้นะคะก็ได้ออกมายุติสัญญาการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ค่ะนั่นก็คือวิคตอเรีย ซ่งและก็หวงเซวียนค่ะ และแบรนด์ถัดมานะคะ นั่นก็คือ Tommy Hilfiger Tommy Hilfiger นะคะ มีพรีเซนเตอร์ที่เป็นของจีนหนึ่งคน นั่นก็คือเฉินเหวยถิงนั่นเองค่ะ ซึ่งเฉินเหวยถิงนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยค่ะซึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Calvin Klein ค่ะ ทางจางอี้ซิ่งก็ได้ออกมาประกาศยุติสัญญากับทางแบรนด์ Calvin Klein เป็นที่เรียบร้อยค่ะ นอกจากนี้ดารานักแสดงของจีนก็พร้อมใจกันโพสต์เหวยบ่อพร้อมติดแฮชแท็กสนับสนุนฝ้ายซินเจียงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ เพราะว่าดราม่าเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติและก็ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ